ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบ
เอาพวกนายเร่งมือหน่อยใกล้ถึงเวลารบแล้ว
หั่นให้เรียบร้อยแล้วเตรียมผสมลงหม้อ
พวกนายให้ไวเลย เบาๆมือหน่อยนะโกเลม
ใครเขาใส่กิ้งก่ากันเล่า ทำตามสูตรสิ ทำสูตรสิคะ ต่อไปก็ขั้นตอนการอบขนม
นี่ เอาไปเหรียญทองหนึ่งถุง
ทางนี้เลยพี่ชาย
ถ้าคุณไม่มีลาวาฮาวด์ก็ใช้เตาอบธรรมดาก็ได้ ฝีมือการทำขนมปังขิงของคุณใช้ได้เลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าฮะเข้ามาเลยผู้ สมบูรณ์แบบ
ทันเวลาปกป้องหมู่บ้านพอดีเลย
เหล่าฮีโร่จงนำมาเป็นสุชัย
เฮ้ย ขนมปังขิงเอาไว้ต่อสู้ไม่ได้เอาไว้กิน
ก็มันน่ากินนี่ ขอสักคำไม่ได้เหรอ งั้นเอาคืนไป
น่าจะใส่อบใจเพิ่มอีกหน่อยนะ
อยากได้สูตรขนมปังขิงของฉันไหม ฉันคิดแค่1เหรียญทอง ลองไปทำกันดูนะคะ